ขึ้นมาได้อะไม่งั้นฉันจะอยู่คนเดียว อยู่อย่างเงาเงาถ้าไปสกไกรู้ เราคอมเมนต์ Auto translation blah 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 extend chat key viewer gift like floating window นี่ไง show creator show create camp progress คืออะไร อืม ทำไงให้แชทมันเด้งมาได้นะ ก็บอกแล้ว อินเทอร์เน็ตมันทำให้แม็กหล่อน้อยลง หน้าพี่แปลกไป แปลกยังไงอะนี่มันไม่มีฟิลเตอร์อะแต่คือบางทีอินเทอร์เน็ตมันมีฟิลเตอร์ไง นึกออกใช่ไหม อืม โอเค อันนี้เรามา warm warm กันก่อนนะ warm แก้เขินกันก่อน หรือเอาไป warm ในนั้นเลยดีกว่า มันไม่มีอยากมีจอทุกคนขึ้นมา ตอนนี้ไม่มีจออะเอางี้ทุกคน เดี๋ยวแม็กจะแข่งแบบสักห้า map ทำไงให้ทำไมจอมันเด้งมาได้วะ ทำไงเนี่ยอยากให้จอมันมา คือจะได้มีกำลังใจไง เล่นไปอ่านไป หรือว่า แป๊บนึงนะแม็กขอ setting อะไรต่างๆก่อน ตุ้งตุ้งตุ้ง setting ยังไงนะแท็บเอ้ย ปัง โห ไม่น่ารอดว่ะ ดูทรงละ ต้องเปิดกราฟิกบ้าง คอมไม่ไหวแน่เลย ปัง ปัง เออ น่าจะแถวนี้ได้ ขอลองดูก่อนนะแม็กไม่รู้ว่ามันไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหว โอ้โห ปึ้งปึ้งปึ้งไหวดิ คอมเหลือสเปคตั้งเยอะ ฮะลอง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  อันนี้ให้เลือกพิมพ์มา ว่าอยากให้แม็กเล่นถึงไมอามี่แล้วกัน6 map เกินพอแล้ว เอาทีมอะไรครับทุกคนแมคคาเรนเฟอร์รารี่เรดบูล เมอร์เซเดสนะครับ Aston Martin Alpine Haas Racing Bull Williams อันนี้คือเป็น Kick Sauber and รถอะไรสักอย่างหนึ่งที่แม็กกดมั่วๆมา เอาทีมอะไรอ่ะเออ Ferrari Red Bull Alpine Red Bull Ferrari Red Bull McLaren ค่ะ Bull Bull Ferrari Ferrari เพอเอาพุ่งตรง Ferrari ขับยากสุด <laughs> Red Bull แจ่มๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมไม่ไหวแน่เลยอะ Red Bull McLaren Red Bull เหมือนจะเยอะสุดนะ ขอแม็กขอลองก่อนนะ เพราะว่าแม็กรู้สึกว่าคอมแม็กจะไม่ไหว เล่นแม็กด้วยอะ ไม่ไหวคือ stream ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวแม็กอาจจะต้องปรับภาพให้มันซุปเปอร์ห่วย Red Bull Red Bull แม็กคิดว่าเป็นรถที่ไม่ได้เร็วมาก แต่ว่า เฮ้ย แปลกๆ setting ไว้ดิ เป็นรถที่ไม่ได้เร็วมาก ใช่ แต่ว่าค่อนข้างเสถียรเสถียรเหรอวะ ใช้คำว่าเสถียรไม่ได้สักเฮ้ย แข่งเลยเหรอ ยังไม่มี practice อะไรเลย เดี๋ยวก่อนใจเย็น
All right, give me a quick radio check, please. Radio check.
เช็คเช็ค radio check แป๊บนึงนะแม็กว่าไม่ใช่
Radio check.
ลองขับ แกล้งแกล้งขับไปก่อน เอ้า ค้าง จริง ไม่ไหวแน่เลย ขอมี practice ด้วย ขอมี qualify ด้วยนะ เอาเดี๋ยวลอง เสียงดังบอกแม็กนะแม็กก็ไม่ปรับให้หรอก แต่ก็ถามไปงั้นแหละ ถุงมือพร้อมมาก จริงๆมีถุงมือสองอันนะ ถุงมืออันนี้เอาไว้แบบชุดฉาด แบบคือถ้าเกิดเล่นโกคาร์ทถุงมือนี้แล้วมันชุดฉาดดีนึกออกไหม ขออีกทีขออีกทีเอาใหม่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  เนี่ยจริง เอา มันไม่มี practice ทุกคนต้องใจเย็นๆกับแม็กหน่อย โอเคปะ เสียงในนี้หล่อมาก จริงๆเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วโทษทีเนาะ <laughs> วันนี้ทุกคนก็ได้ดูแล้วใช่ไหมล่ะ ขอกำลังใจในการเรียนเหรอถ้าน้องเรียนอยู่แล้วก็ <laughs> คอมพี่จะค้างแล้วไอ้เวรเอ้ ย
No more testing, no more practice.
No more practice อะไรเล่า ขอ practice ก่อน
Let's run you through the drive. And joining me in the commentary box.
<laughs> คอมจะพังแล้ว <laughs> กูไม่รอดแน่ๆครับหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ practice ก่อนใจเย็นๆทุกคน โอ้ย หนีงานมาดูพี่แม็ก <laughs> เราทำไปด้วยกันดูไปด้วยกันได้เลยไหมเล่า โมโหกับคอมอยู่นี่ใช่เลย ซื้อคอมใหม่อีกแล้วเหรอ ตอนนี้ที่บ้านมีคอม3เครื่องแล้วนะ เล่นไม่ได้สักเครื่องนี่ก็คอมตั้งแพง แกงจะบอกว่าฉันยังเล่นไม่ได้อีกเหรอ <laughs> จะบ้าหรือไงล่ะ เหนื่อยกับพ่อ <laughs> เหนื่อยกับพ่อไม่พอมาเหนื่อยกับพี่ต่อนะน้องนะ ไอ้เวรเอ้ยโอ้ยกว่ากูจะได้เล่นแม่งเอ้ยพรุ่งนี้ไหมล่ะ ลบก่อนลบก่อนลบก่อนเอาใหม่ Red Bull นะ Red Bull นะเอาใหม่นะ Red Bull นะ ถึงไมอามี่กูเชื่อเหอะว่า ไม่ถึงไมอามี่หรอกหัวร้อนก่อน เล่น very short พอจะได้แป๊บเดียว นะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันกระตุกเกินคุณน้า คุณน้าไม่รอดบอกเลยอย่างนี้ไม่รอด ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด <laughs> ตายห่าแน่ๆ Simulation ปรับภาพไหมเดี๋ยวจะลองปรับภาพดูนะแต่ดูทรง อาจจะแรมไม่พอเพราะว่าเปิด stream ไปด้วยเปิดเกมไปด้วย แต่มันจะไม่พอได้ยังไงล่ะในเมื่อ สนามซูซูกะเหรอ ไม่ได้แน่ๆดูทรงละ ขอปรับภาพแบบโคตรจะห่วยเลยแล้วกัน เนี่ยกระตุกแบบโอ้ my god <laughs> เข้าไปดิวะ เอางี้ทำไงได้บ้าง ปัง Ultra Performance ดิวะ อะไรลดได้ลดให้หมด Dynamic อันนี้คือที่เหลือคืออะไรอะ ไม่รอดแน่ๆเลยคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ process ลองอันนี้ดูดิ โหลให้หมด ต้นไม้เราไม่จำเป็นใครจะเข้าต้นไม้บ้าเปล่า High quality hair ไม่จำเป็นปังโคตร fucking low ไม่น่ารอด ลอง ใครไม่ลองก็ไม่รู้ดิ
Okay, let's have a comms check, please. Radio check.
เช็คเช็ค
Radio check.
อันนี้เป็นยางนิ่มนะครับยางนิ่มก็จะเร็วกว่าปกติหน่อยแต่นี้คือเราซ้อมก่อนไม่ไหวว่ะ
Don't push the car just yet.
จริงโอ้ โหกระตุกเกิน
Track is still green. Try to take it easy for the first couple of laps.
โทษนะ โห แล้วคน stream มันต้องใช้เบอร์ไหนวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้
Okay, just want to remind you to keep an eye on your tyre temperatures, which you can do on the temperature panel of the MFD. We monitor carcass temperature and surface temperature, and you'll get the best performance when they're both inside a normal operating window. Surface temps tend to fluctuate.
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้คือมันพวงมาลัยมันสู้กับแม็กมากตะเกีย โห ทำไงได้นะ โอ้โหอุ้ยเฮียเฮียเฮีย อุ้ยทำไมพวงมาลัยหนักจังอะ โอ้โหอุ้ยเชี่ย ไม่น่าเน็ตนะ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นกูยังไม่ได้จับเลยพวงมาลัยยังไม่ได้จับเลย โอเค แม็กก็แม็กรู้ละแม็กจะทำไงดี คิดว่าฉันจะแก้แกไม่ได้แล้วไงล่ะ แก้ไม่ได้จริงๆไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้ว่ะ
Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage.
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยเชี่ยโอ้ยแล้วประเด็นคือพวงมาลัยมันนั่นด้วยดิมันสู้ด้วย เล่นไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โอ้ยโอ้ย
Okay, you've got front wing damage. This will have a major impact on performance unless you box for a new one.
โอ้ย คืออัน เนี้ยแม็กสู้กับพวงมาลัยอยู่นะคือพวงมาลัยมันดิ้นได้นึกออกไหม แล้วเหมือนกับว่าพอตอนเนี้ย เกมมันค้างใช่ไหมพวงมาลัยมันเลยหัก จริงเล่นไม่ได้ว่ะ ทำไงได้นะ แม็กรู้ละ โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น แม็กรู้ละแม็กรู้ละ ฉันทำได้ทุกอย่างแล้วนะไม่อยากจะบอก นี่ เป็นจอเล็กอะปัง อันนี้ก็เล็กเกิน ลองดูดิ ไม่ได้วะ โอ้ไม่ได้เลย จบ จบ แผนนี้พับก่อน ไม่ได้ไม่ได้ sorry ว่ะทุกคน เล่นไม่น่าได้ คือพยายามละ <laughs> อัพคอมใหม่เหรอ อัพคอมใหม่ก็ไม่ได้ เพราะว่าคอมนี้ก็แพงแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> แต่ทำไมมันถึงไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันไม่น่า มันน่า คือมันน่าจะไหว มันไม่น่าขนาดเนี้ย นึกออกปะ ขอคิดก่อน จริง การ์ดจอก็แรงแล้ว ทุกอย่างก็แรงแล้ว นี่ก็จะแตะแสนแล้วนะ เครื่องนี้ไม่ได้อีกเหรอ เพราะอะไรวะ ใครเป็นคอมนะครับ เฮ้ยอันนี้มีทรงว่ะ อันนี้เหมือนจะมีทรงว่ะ แป๊บนึงนะ แต่มันต้องเอา จอเกมหาย ทรงมันมาละ ไหนลองดูซิ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยอย่างงี้พอได้อย่างงี้พอได้